สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะคลิปที่1นะฮะ เช้านี้พามาดูดอก ปอเทืองนะครับ นี่นะฮะออกดอกแล้วนะนิดๆหน่อยๆเนาะนะครับ อยู่ข้างๆสวนหย่อมนั่นเองนะฮะ ก็น่าเสียดายนะเพราะเราก็ นะคาดการไม่ถูกนะว่า นะระยะเวลาการปลูกเนี่ยนะฮะ มันนานเท่าไหร่ถึงจะออกดอกนะแล้วหลังจากที่เขาออกดอกเนี่ยนานเท่าไหร่ถึงจะนะบานจนกระทั่งนะถึงงานเนาะนะเราก็กะกันไม่ถูกนะเราก็เพิ่งปลูกครั้งแรกเนาะนะฮะ ก็เลยทำให้ปอเทืองที่สวนใหญ่ของเรานี่นะฮะ ริมถนนเกษตรทางเข้าตั้งแต่ลานองค์ปู่ไปจนถึงหน้าบ้าน YouTube เนี่ยตอนนี้ไม่เหลือแล้วเนาะนะฮะบานแล้วก็นะกลายเป็นลูกเป็นฝักเป็นหมดแล้วนะฮะแต่ก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะฮะประปรายเนาะนะครับ นี่นะครับ นอกจากปอเทืองนะเราก็ยังมีนะสวนคอสมอสนะฮะเล็กๆเนาะนะครับกำลังออกดอกเยอะเลยนะฮะ รวมถึงนะดอกไม้อีกหลายๆชนิดนะฮะก็ นะให้ความสวยงามนะอยู่ที่บริเวณ นะลานองค์ปู่นะครับผมนะ ฮะ โอ้แดดร้อนแต่เช้าเลย
ขับเองเลยบอกป้า ขับเองเลยบอก ขับเองเลย
ให้มันจบ เอ๊ะรู้สึกแอนจะหนาวกว่าเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
เราไม่สบาย
อ๋อเหรอ
เราเป็นหวัด
มาด
ก็เมื่อวานบอกป้าแต่ว่า ขอเข้าพักที่นอนเด้อวันนี้ไม่ได้ซอยดิ
อ๋อไม่ได้อยู่ช่วงค่ำ
ใช่เพราะว่าบอกแกอยู่ เมื่อเช้าก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าพักร่างกายอยู่ แต่ว่าก็สู้นะสู้งานอยู่
ใครจะไปกับป้าบ้าง ตอนนี้รายชื่อยังไม่สรุปนะฮะเดี๋ยวรอสรุปรายชื่ออีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้ น่าจะ ไปหลายคนนะฮะก็เลยใช้รถตู้นะครับ จากที่ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนั้น นะ ใช้รถของ
เสือพาไป
เสือพาไปนะครับวันนี้ก็ กลับมาใช้ใบบุญนะฮะวันนี้นะครับ
ป้าสตาร์ทรถรอแล้วโชเฟอร์ยังไม่มา
เมื่อกี้ตกใจนึกว่าป้าจะขับเอง
นึกว่าป้าจะขับเอง เอาไปตามลูกชาย คุณแม่จะไปตามลูกชายแล้ว
เอาส่งเนื้อพุกแล้ว
เออพุกแล้วบ่
พุกแล้ว
อ๋อพุกแล้ว
ไปพุกแล้ว
เออเอา
ได้ยินเสียง
ย่า เอ๊ะย่าทำไมหุ่นดีขึ้นน่ะ
ได้ยินเสียงตอบรับยัง
ย่าไม่ค่อยกินข้าวเย็นใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ค่อยกินข้าวเย็น
เออไม่น่าล่ะว่าทำไมย่าหุ่นดีขึ้นแล้วเนี่ย
แม่นบ่
เออ
เขาค่อยอ้วนขึ้น
<laughs>
<laughs> มาซื้อ
ไม่
อ่ะ
มันไม่ได้อ้วนขึ้นเด้มันผอมลงนี่
ฮะ
มันผอมเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่
โอ้ บ่
เออถ้าอ้วนขึ้นมันอย่างนี้ไม่ได้ดินี่
บ่
เออผอมแล้วผอมแล้ว
เอาไป
โอ้มีแต่คนหุ่นสวยๆเด้อมันนี่นะ ไปตามลูกชายอีกรอบสอง ไปตามลูกชายอีกรอบสอง
<laughs>
อ้าว
อะไรร่วง
อะไรอะไรร่วง
ไม่ใครนี่
นั่นไง
โอ้ นั่นไงของ
คนตามหาเมื่อวาน
ใคร
ป้าไทยบ้านไง
ป้าไทยบ้าน
โอ้
โอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ <laughs> ตามหาไปนู่น
ไม่น่าเชื่อเลย เอ้า
ทางสวนต้นคอสมอสนู่น
แล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะ
เออ ก็ถ้าเป็นเงินก็
เหรอ
<laughs> เรียบร้อย
เออ
ถ้าเป็นทองก็
อ่ะนะคะเก็บได้แล้วไมโครโฟนของป้าไทยบ้าน
โอ้โห
หายเดินหาในสวนทั้งวัน
ทั้งวัน
ยาชิเห็นนะคู่หูเห็นด้วย
ได้ปุ๊บมาทันก็ไปแล้วเนี่ยก็
เออ เอ้ยเสือโทรเสือ
นะ
ป้าบอกว่าถ้าปุ๊มาทันก็ไปพร้อมเลย โทรด่วนโทรด่วน
ปุ๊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 
ปุ๊ปุ๊ปุ๊
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่นานจังเลย
ยังไม่ได้โทรเลยโอ
อ้าวเหรอยังไม่โทรเห้รอ
ยหนอ เออ
ฮัลโหล ไม่รับสาย สงสัยกำลังถอยรถออกมาจากบ้านแน่เลย
ไปสดละมา ไปกินข้าวโรยเกลือนะรองท้อง
ดีแล้วดีแล้ว
ป้าแตนบอ
ดีแล้ว
กว่ากินข้าวโรยเกลือรองท้อง
ถ้ามาทันก็ไปเลย
กำลังจะไปกำลังออกรถ
กำลังออกรถป้ามาแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกน้ำมันยังไม่ออกมาเลย
อ๋อ
ไม่เราต้องบิ้วก่อน
เออบิวก่อน
แต่ว่ามันเข้าห้องน้ำแล้ว
ป้ากินข้าวโรยเกลือนะอร่อยอร่อยนะเช้าเช้าอากาศเย็น
ชบซะ
อ่ะยาที่
อืม ทำไมมันมืดจังของย่าเนี่ยเพิ่มแสง
อืม
นี่ปุ่มเพิ่มแสง
เช็ดหน่อยห้องจะขาวอยู่
ซัมซุงเนาะ
เช็ดหน่อยล้างหน่อยแล้วผมก็ขาว
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเดินทางเตรียมเดินทางแล้ว
เมื่อออกก่อนค่อยล้าง
อ่ะแล้วบอกติดข่าว
เขาสองฟันเลย เขาเจอเขาสองฟันเหรอ
บอก
อะไรนะ
ฮะ
คุยเกิดจอกปัน
อะ แต่ว่าถ้าพุกช่วงแรกพูดไม่ได้
สรุปแล้วไม่ได้รอนักเรียนใช่ไหม
ไปเข้าห้องน้ำเร็ว
มอนมอน
อาบน้ำบอกอาบน้ำอุ่นไม่รู้แม่เปิดตรงนี้ให้ไม่ตั้งแม่อาบน้ำเย็นโอ้
มันอาบน้ำมันห้าไปเต้นโต
อ้าวต้องส่งให้บ้านเข้าห้องน้ำแล้ว
มอนมอน ปูไปก็ท่าหมิวคือเก้านะมาก็หมิวด้วยจ้ะ เขาก็ยังไม่มา ไปก้อนก็ได้
อืม
แล้วผู้ไปส่ง
มีกระติบข้าวพร้อม
ท่านไปสองปั้นใหญ่เลยนะข้าวโรยเกลือแบบนิ่มมาก ข้าวร้อนๆโรยเกลือ
ถ้าเป็นข้าวจีก็ยิ่งดีเนาะข้าวโรยเกลือก็เป็นอันนั้นเลย ข้าวโรยเกลือไปเราซื้อไก่เอา
ไปซื้อไก่เอานะ
ซื้อไก่ย่าง
ข้าวเหนียวไปก็ไปซื้อไก่เอาข้างทาง
หน้าน้ำเนี่ย
อันนี้บอก
เลยเอามาแล้วก็ไอ้เหนียวแล้วนี่มัน มาแล้วบอก แค่ไหน
รู้สึกว่า ย่าเขามันติดแล้วมันจะชอบใส่เสื้อตัวนี้เนาะ แขนยาวอ่ะ เอ้ย
โอ้มาพอดี
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงแม่นี่แหละ ไม่ได้ ไม่ได้มันย้อนแสงหน่อยนี่ไงนี่หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย ลงเฟซเลย
กำลังว่าจะโทรตาม
เสือโทรตามแล้ว
<laughs>
จ้า
อันนี้มันย้อนอันนี้
ป้าบอกปุ๊บเสือโทรเลย
อ้าวกดเองของมันเลย กดเองของมัน เรียกพ่อ
ขึ้นรถกลับไปกับพี่แอนเลย พี่แอนอยู่ในรถ
เอาไปเรียนไปเรียนแม่ไปเยี่ยมหนูไปเรียน
แม่ไปเยี่ยม
ไปคิดถึงพ่อด้วย เยี่ยมไม่ได้เดี๋ยวซึก
เดี๋ยวจึกแล้ว
มาขึ้นรถ
อ่า
โอ้เพชรอยู่
ไปแล้วไปขึ้นรถกันไปกับป้า
ทำไมสีวัยรุ่นมันขึ้นเยอะจังเลยเดี๋ยวนี้นะ แป๊บเดียวมันเต็มเลยอะ
ฮอร์โมนวัยรุ่น ฮอร์โมนวัยรุ่น
วัยรุ่น
ใช่ค่ะ
แต่บางส่วนก็เริ่มลด
อ่ะ
แล้วก็
ไอ้รถ
บางส่วนก็เริ่มลดแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็ลดใหม่
เออ
แต่หน้าหนูตอนนี้มันเยอะมากนะลูก
โชเฟอร์ทำความสะอาดรถแล้ว
อย่าไปกดมันมากมันเป็นรอย
ไม่ได้กดเลยนะทาครีมอย่างเดียว
รอเอ้ยแมวป่ะ ไป
นะคะ
แต่ตอนนี้ลดลงแล้ว
อ๋อ
นอนดึก
ไรบุก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปค่ะฝากด้วยนะคะ ดูให้จบด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
ไปกับพี่